สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ SHOWROOM นะครับ รายการสำหรับคนรักบ้านและชื่นชอบการตกแต่งบ้านอย่างมีสไตล์ครับ
วันนี้นะครับก่อนเข้ารายการกันพี่ตุ้มผมฟ้องครับคนนี้อู้
อ้าว
อะไรคะ
ไปอู้ทำอะไรมา
แอบไปเล่นซาวน่าเข้าห้องซาวน่าอยู่
ซาวน่าเขาเล่นได้ที่ไหนล่ะ
คือไปนั่งเล่นห้องซาว
เขาเรียกว่าเล่น windsurf
น่า
ก็อยากดูแลตัวเองบ้างอะค่ะพี่ตุ้มช่วงนี้นะคะ
ครับ
ก็อยากจะสวยขึ้นเป็น
อืม ครับ
อืม
พิธีกรรายการ SHOWROOM ทั้งทีใช่ไหม
จะผิวเปล่งปลั่งนะครับอยากลดความ
อืม
เออ
อ้วนใช่ไหมล่ะตัว
ก็นิดนึงอะค่ะ จะได้สวย
พูดเรื่องสุขภาพนะครับ ที่ Life at สุขุมวิท หกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเขาจะมี
ครับ
Facility ที่แบบช่วยในเรื่องของสุขภาพมากทีเดียว
อืม
ๆใช
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะ
่
อืม
ครับซาวน่านะครับที่ไปใช้มาแล้วก็ฟิตเนสนะครับและ
ครับ โอ้โห
แหม
ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยเขามี library ด้วยครับ
ผมชอบห้อง library มากครับ
หรอ
อืม
สมัยที่เรียนนะฮะต้องเข้าไปตลอดเลยแต่ว่า
คะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ โอ้โห อ่านจนหัวฟูเลยเหรอคะ
ใช่ครับความรู้มันแน่นนะฮะแต่ห้อง library นะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะนั่นคือเรื่องของแสง
ครับ อ่า พูด
เพราะ
ค่ะ
ถึงห้องเลย
ว่าแสงที่ผิดเนี่ยฮะทำให้อ่านหนังสือปวดตาเสียสายตาแล้วก็อยู่ไม่สบายนะฮะ
นั่นน่ะ
ครับ
วันนี้ผมมีวิธีการเลือกใช้แสงไฟในแบบต่างๆให้เหมาะกับประเภทการใช้งานครับไป
สิ
ครับ
ดูครับ
นอกจากการตกแต่งที่งดงามที่ Life at สุขุมวิท หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยสร้างบรรยากาศก็คือการใช้แสงไฟนั่นเองครับ วันนี้ Aspiring Idea by เอ พี จะนำเสนอการใช้แสงไฟลักษณะแรกนะครับ เราเรียกว่าแสงทั่วไป หรือ Background Lighting เป็นการใช้แสงทดแทนแสงธรรมชาติ โดยให้แหล่งกำเนิดแสงจากที่สูง ได้แก่ไฟที่ติดบนเพดาน หรือโคมไฟจากเพดาน ไฟพวกนี้ให้แสงโดยรวมของห้อง หรือตำแหน่งทางเดินต่างๆครับ
The you I've come to know. If a face could launch a thousand.
ถัดมานะครับวิธีที่สอง แสงสลับเน้นหรือ Accent Light ใช้สำหรับการเน้นแสงเงาเพื่อสร้างมิติในการตกแต่ง แสงประเภทนี้เกิดจากดวงไฟสปอตไลท์ ไฟส่องรูปภาพ ส่วนใหญ่นิยมใช้เป็นหลอดฮาโลเจนสปอตเพื่อให้เกิด volume ที่ผนัง หรือพวกไฟซ่อนที่อยู่ในช่องว่างของผนัง พวกหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ช่วยสร้างมิติและเน้นความสำคัญของงานตกแต่งนั้นๆ เท่านี้ก็จะมีไอเดียดีๆในการเลือกใช้แสงไฟกันแล้วนะครับ
และนั่นคือเคล็ดลับง่ายๆในการเลือกใช้แสงไฟนั่นเองนะคะ
ครับ
ยังไงใครได้เคล็ดลับดีๆนะคะ มี feedback อะไรนะคะ ก็สามารถส่งมาพูดคุยกับเราได้นะคะที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ซี มีเดียไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะพวกเรารออยู่ค่ะ
ครับ และสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับนอกจากจะสวยนะครับ
ครับ
เก่งนะครับ แถมยังรักความเร็วอีกด้วยครับ
ชอบความเร็วใครอ่ะ
ใช่ครับ รักมากๆเพราะเธอคือนักแข่งรถครับนะครับและคนที่ว่านั่นคือเพื่อนพี่วุ้นเส้นเอง
ใช่แล้ว
นะฮะ พี่นานาไรบิน่าครับเบรกหน้าเจอเธอแน่นอนนะจ๊ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณวุ้นเส้น คุณนิกคิว พี่ตุ้ม สวัสดีค่ะ
ครับ ขอต้อนรับสู่รายการ SHOWROOM นะครับ
ใช่
ถูกต้อง
อืม
ครับพี่นานาเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ
อะไร
ผมระบบ security ผมดีไหมครับพี่เพราะว่าผมเห็นนะครับว่าพี่พาใครมาด้วย
ฮะ
อ่า
อะไร
มีการสแกนตาด้วยเมื่อกี้
อะไร
เมื่อกี้นี้พี่ขับรถเข้ามานะครับใช่ไหม
อืม
รถนานานี่นั่งได้คนเดียวค่ะ
ครับรถสามประตูนะฮะ
ทำไมนั่งได้คนเดียวอ่ะ
นะครับ
เพราะว่าข้างตรงอื่นของเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
อ๋อรถผู้หญิงก็อย่างนี้แหละ
อ่า
อ่า พูดถึงเรื่องงานที่เวอร์จินกันบ้างดีกว่า
จริงๆ
อ่ะ
ครับ
เป็นเพื่อนกันฟังกันบ้างไหม
เออ ฟังบ้างปะเนี่ย
อืม
ก็บ้างอะไรบ้างเวลารถติดอะไรแบบนี้ก็จะ
อ่า
อืม
เปิดแล้วก็พอได้ยินก็เปลี่ยนเลย
อ้าว
ล้อเล่นรักค่ะ
ถ้ารถโล่งไม่ฟังเลยครับ
อะไรนะคะ
รถติดฟังรถโล่งปิด
ก็เปลี่ยนไปฟังอีคิวไงเออได้ข่าวคนละเวลานะคะแต่ว่าจริงๆก็ฟังเพื่อนตลอดค่ะก็
อ่า
ครับ
เป็นตัวจริงตัวจริงก็เป็นอย่างในนั้นเลยค่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
เป็นคนติ๊งตองบ้าๆบอๆพูด
น่ารัก
อ่า
มาก
สวยเซ็กซี่
คือปกตินั่งเวลาไม่พูดก็จะมองว่าเธอเป็นคนแบบเออดูแบบเสือเรียบร้อยอะไรอย่างงี้เวลาหัวเราะทีพี่
เนี่ย
ครับ
อ่ะบ้านแตก
บ้านแตกนะครับ
ใช่ มีการหัวเราะที่ประหลาดเหรอครับ
คือนานาว่าการเป็นตัวของตัวเองมันก็จะเป็นได้ธรรมชาติแล้วมันก็เป็นทุกวัน
ง่ายกว่า
ใช่มันสนุกกว่า
ได้อืมใช่
และจัดรายการวิทยุเนี่ยมันมีเวลาที่ค่อนข้างระบุชัดเจนอย่างเงี้ยมันเคยมีอุบัติเหตุอะไรบ้างไหมแบบเรามาไม่ทันบ้างหรือว่า
ค่ะ
อ่า
มีอะไรอย่างเงี้ยแปลกๆอืม
โอ้บ่อยค่ะ คือแบบว่าเจ้านายนี่เขาขี้เกียจจะโทรว่านะนะ <laughs> คือบางทีเราเนี่ย
อยู่บนทางด่วนอยู่บนทางด่วน
อ่า
เออใกล้ถึงแล้วมันอีกนิดเดียว
เออนี่มุกเดียวกันเลยนี่
อยู่บนทางด่วนอยู่บนทางด่วน
เออ เปิดเพลงให้ก่อน เปิดเพลงให้ก่อนกำลังมาอะไรเออ
เอาไปจัดไปห้าเพลง จัดรายการวิทยุปกติเขาเขาห้ามเอาอาหารเข้าไปพี่นานาเอาไปไหมครับ
บิวตลอดเวลา
อ่าเนี่ย
แม้กระทั่งส้มตำยังเคยเอาไปแล้ว แต่ว่าในวันนี้เจ้านายก็จะได้รู้กันนะไม่แล้วความลับก็แตกแล้วเราก็เลย
และหลังจากนั้นนะครับ
โดนกดนะคะเขาก็แบบไม่ให้เอาอาหารเข้าไป
โดนกด
เข้าไปเลย
อะไรเงี้ยอืม
ครับ
นะฮะ
เป็นตัวการมากๆ
อืม
ตัวการมาก
เลย
การเลย
ใช่
นานาพูดอย่างนี้แสดงว่ามีความผูกพันกับ Virgin มากเลยแสดงว่า space ที่ต้องการให้เราออกแบบให้เนี่ยก็คือ Virgin ด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นมุมมุมหนึ่งนะคะที่เป็นแบบว่ากลุ่มของคน Virgin เนี่ยเหมือนว่า society ของคน Virgin เขาจะมาอยู่ตรงนี้อ่าคือมันจะมีชั้นยี่สิบสาม
มารวมตัวกัน
ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะแต่ว่าชั้นนี้มันจะเป็นห้องเหมือนห้องทานอาหาร
ครับ
อ่า
เล็กๆไม่ได้ใหญ่มากมันจะเป็นที่ประมาณอย่างนั้น
แต่ที่รวมพลน่ะเรียกว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องมาอยู่นี้แล้วใช้
อ่าใช่
space ตรงนี้
ใช่แล้วทุกคนก็ต้องผ่านตู้เย็นอันนี้ทีวีเครื่องนี้ใช้ไมโครเวฟอันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
ตู้เย็นนี่สำคัญเลยใช่ไหม
จริงตู้เย็นก็จะเห็นเลยว่าเขาจะเขียนว่านมบีม
อันนี้ของใคร
เอ๊ะบีมมีนมตั้งแต่ตอนไหน
ไม่ใช่
แม่อย่างนี้เป็นผมอยากจะเห็นแล้วนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างห้องที่ว่างนะครับลองไปดูภาพครับ
ครับ ครับ
Now listen. Grand hustle, homie. Everybody report to the blood clot dance floor. White Clef, all hands on deck. Hello, the beat. Boy, you know what it is. Hey, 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 hey.
เจอกันใหม่จันทร์หน้านะคะ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้กับ Super Request ที่นี่ที่เดียวนะคะ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits กับนานาค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย หลังจากจัดรายการเสร็จนะคะหนึ่งอย่างที่นาต้องทำนะคะ คือต้องเข้าไปหนึ่งห้องค่ะ ในห้องนี้เรียกว่าเป็นห้อง pantry นั่นเอง จะเป็นที่รวบรวมนะคะ รวมตัวของเหล่าบรรดาดีเจแล้วก็คน Virgin ทุกๆคนนะคะ ไปนั่ง hang out กันที่นี่ แต่ว่านารู้สึกว่าห้องนี้ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควรเลยค่ะ รายการ SHOWROOM มาทั้งทีนะคะ นานาอยากจะให้ช่วยดูให้หน่อยนะคะ ว่าห้องนี้เนี่ยอยากให้เป็นห้องที่มีทั้งความสนุก มีทั้งความบันเทิง และก็เป็นจุดศูนย์รวมของชาว Virgin เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะไป และนั่นก็คือห้องนี้นี่เองค่ะ นี่แหละค่ะในห้องที่นาพูดถึงนะคะ คือห้องนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยการใช้งานของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่มารับประทานอาหารกันนะคะใครซื้ออาหารอะไรมาหรือสั่งอาหารมาก็จะมาทานที่นี่ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของนะคะ ซึ่งก็จะมีพวกจานชามกาแฟกาแฟหรืออาหารที่เตรียมๆกันมา แล้วก็มีไมโครเวฟมีกระติกน้ำร้อนมีไว้ดูแล คนที่ทำงานที่นี่นะคะ แล้วก็รวมถึงมีทีวีก็มีเคเบิลให้เราได้ดูกัน ได้ดู SHOWROOM ในนี้ด้วยนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งค่ะที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสะดวกสบายไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควรก็คือว่าอย่างในจุดทานอาหารโอเคเก้าอี้เป็นเก้าอี้สตูลแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็นั่งทานได้แต่ว่าบางทีเราไม่ได้ทานคนเดียวนะคะเราก็อยากจะให้ห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่แบบเอ่อคือโดยปกติแล้วเนี่ยในองค์กรก็จะไม่ค่อยได้มีการได้สื่อสารกันมากไม่ค่อยได้เจอกันมากอยากจะให้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องเหมือนกับเป็นห้องที่เวลาเรามาห้องนี้ปุ๊บเออเราก็เห็นมีข่าวสารของเพื่อนคนนู้นวันเกิดคนนี้นะนัดไปปาร์ตี้ที่นี่หรือเป็นที่อัปเดตด้วยก็ได้เพราะว่าบางทีเรามาในห้องนี้มันก็อัปเดตในการดูทีวีละอาจจะเอาคอมพิวเตอร์มานั่งเล่นนั่ง